สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มีไม้ป้ายไม้ด่างไม้กัดสีมาแบ่งปันอีกแล้วนะคะ การจัดส่งแบบโอนมาเหมาห้าสิบบาท แบบเก็บปลายทางมาเหมาแปดสิบบาทนะคะ จัดส่งแบบไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส เนาะ มาดูตัวแรกกันนะคะ ตัวแรกจะเป็นเทราปตีนะคะ เทราปตีไม้แยกหน่อนะคะ กระถางนี้น่าจะนะคะ น่าจะมีหัวนะคะ เพราะว่าปูไม่ได้รื้อดูเลยนะคะ นี่นะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ ปูให้ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ กระถางที่หนึ่งเนาะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ กระถางที่สอง นี่นะคะ เป็นไม้แยกหน่อนะคะ นี่นะคะ ไม้แยกหน่อเนาะ กระถางนี้ปูให้ที่ สามร้อยแปดสิบบาทนะคะ กระถางที่สองนะคะ สามร้อยแปดสิบบาทนะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้วเนาะ อันนี้แม่เขานะคะ แม่เขานะคะ เพราะว่าแยกออกมาแล้วก็ผ่าหัวเนาะเขาก็เลยเริ่มโทรมลงนะคะ นี่นะคะ ต้นที่กระถางที่หนึ่ง สามร้อยห้าสิบ กระถางที่สอง สามร้อยแปดสิบนะคะ มากระถางที่สามนะคะ กระถางที่สามเนาะ ปูให้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ กระถางที่สามนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เทราปตีนะคะ เทราปตีไม้แยกหน่อนะคะ สวยมากนะคะ มาดูต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไปจะเป็น เดือนมิถุนายนนะคะ เดือนมิถุนายนนะคะ ต้นใหญ่ๆ ใบใหญ่ๆ อย่างนี้เลยเนาะ อยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ นี่นะคะ สวยมากนะคะ เอาไปอัพกระถางแปด กระถางสิบได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ปูแบ่งให้ที่สองร้อยบาทนะคะ เดือนมิถุนายนนะคะ สองร้อยบาทนะคะ นี่สวยมากเลย ต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไปก็จะเป็นตับเดือนนะคะ ตับเดือนกันยายนเนาะ ใครเกิดเดือนกันยายนนะคะ เอาไปเสริมมงคลเนาะ ปลูกติดบ้านไว้นะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ นี่นะคะ กระถางละสองร้อยบาทนะคะ เดือนกันยายนนะคะ เดือนกันยายนเนาะ สองร้อยบาทนะคะ กระถางที่หนึ่ง สองร้อยบาท กระถางที่สองนะคะ เดือนกันยายนนะคะ เดือนกันยายนนะคะ เอาไปอัพกระถางแปดได้แล้วนะคะ ต้นกระถางละสองร้อยบาทนะคะ เดือนกันยายนนะคะ ต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นสีพนมมาศนะคะ สีพนมมาศด่างมาอย่างนี้แล้วนะคะ นี่นะคะ อยู่ในกระถางแปดนิ้วนะคะ เป็นไซส์แม่พันธุ์ไซส์ตั้งแม่นะคะ เป็นไม้แยกหน่อเนาะ นี่นะคะ เป็นไม้แรของปีหกห้าอีกตัวหนึ่งนะคะ คนยังมีไม่เยอะเนาะ สีพนมมาศนะคะ ปูแบ่งให้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ กระถางนี้ หนึ่งพัน บาทเนาะ วันนี้ปูมีมาแบ่งแค่หนึ่งกระถางนะคะ สีพนมมาศนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ นี่นะคะ ไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะ อยู่ในกระถางแปดนะคะ นี่สวยมากเลย หนึ่งพัน บาทนะคะ ใครโทรมาก่อนได้ก่อนนะคะ ต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไปก็จะเป็นสยามนฤมิตลุ้นนะคะ สยามนฤมิตลุ้นนะคะ ผ่าจากแม่ด่างนะคะ ผ่าจากแม่ด่างนะคะ สยามนฤมิตลุ้นนะคะ ปูแบ่งให้ที่กระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ กระถางที่หนึ่งนะคะ กระถางที่หนึ่งไซส์ประมาณนี้นะคะ กระถางละสองร้อยห้าสิบบาท กระถางที่สองนะคะ กระถางที่สอง นี่นะคะ สยามนฤมิตลุ้นนะคะ กระถางที่สาม นี่นะคะ ตัวด่างก็ราคาก็จะสูงเนาะ เอาตัวลุ้นไปลุ้นเอานะคะ เขาผ่าจากแม่ด่างเนาะ แม่เขาสวยมากนะคะ กระถางที่สี่ ไซส์ประมาณนี้นะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สยามนฤมิตนะคะ ต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ เจ้าปอแก้วนี่นะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อยู่ในกระถางสี่ แต่ว่าเขาล้นกระถางแล้วนะคะ เอาไปอัพกระถางขึ้นกระถาง กระถางหก กระถางแปดได้เลยนะคะ ต้นที่หนึ่งนะคะ ปูแบ่งให้ที่ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นโตต้นใหญ่แล้วนะคะ กระถางที่หนึ่งนะคะ กระถางละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ กระถางที่สอง นี่นะคะ สวยมากนะคะ นี่นะคะ ด่างมาแบบนี้นะคะ ล้นกระถางเหมือนกันนะคะ วันนี้มีมาแบ่งสองกระถางนะคะ เจ้าปอแก้วกระถางละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นพญามุจลินนะคะ พญามุจลิน เริ่มกัดสีแล้วนะคะ เริ่มกัดสีแล้วเนาะ นี่นะคะ ต้นแม่เขาสวยมากเลยนะคะ ถ้าเอาไปตั้งเป็นต้นแม่นะคะ อนาคตคือสวยค่ะ ตัวไม้ตัวนี้จะไม่มีแผงไม่มีอะไรนะคะ ก็คือโตเต็มวัยก็จะกัดสีเหมือนต้นแม่เลยนะคะ นี่นะคะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ สามร้อยห้าสิบบาท พญามุจลินนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นมณีล้อมเพชรแผงนะคะ มณีล้อมเพชรแผงด่างทุกใบนะคะ ใบใหม่ก็ด่างนะคะ ไซส์ประมาณนี้เนาะ อูแบ่งให้ที่ สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะ มณีล้อมเพชรแผงนะคะ ไซส์ประมาณนี้เนาะ ต้นต่อไปเป็นศิลานักปราชญ์นะคะ ศิลานักปราชญ์ด่างฮับฮาบแบบนี้เลยนะคะ ไซส์ประมาณนี้นะคะ ปูให้ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ เหมือนกันนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ ศิลานักปราชญ์นะคะ นี่นะคะ ต้นต่อไปเป็นเจ้าสัวนะคะ เจ้าสัว นี่นะคะ ต้นประมาณนี้นะคะ ปูให้ที่สองร้อยบาทนะคะ สองร้อยบาทเจ้าสัวนะคะ วันนี้มีมาแบ่งหนึ่งกระถางเนาะ ต้นต่อไปเป็นเมืองเกาะเกร็ดเจนสองนะคะ เมืองเกาะเกร็ดเจนสอง ด่างเหลืองนะคะ ต้นนี้ปูให้ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท เมืองเกาะเกร็ดเจนสองนะคะ ต้นต่อไปจะเป็น สาวนครชัยศรีนะคะสาวนครชัยศรีด่างมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะขนาดต้นนะคะ นี่นะคะ ไซส์ประมาณนี้เนาะปูแบ่งให้ที่สองร้อยบาทนะคะสาวนครชัยศรีนะคะนี่เป็นต้นแม่นะคะต้นแม่ เพิ่งจะฟื้นนะคะเพราะผ่าหัวไป อันนี้ต้นพี่เขานะคะต้นพี่เนาะ สาวนครชัยศรีนะคะ จ่ายลูกก็สวยนะคะ นี่สองร้อยบาทนะคะ ต้นนี้เนาะสองร้อยบาท มาดูต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปเนาะจะเป็นลูกไม้เมล็ดนะคะปูจะ คัด อันที่มันด่างเนาะแอบคัดอันที่มันด่างมาแบ่งปันให้ลุงป้าน้าอานะคะ แม่ก็จะเป็นทับทิมทองพ่อเป็นสาวนครชัยศรีกับเจ้าปอแก้วนะคะ มาดูกระถางที่หนึ่งเนาะ นี่นะคะจะติดด่างอันนี้ ดูต้นจริงแล้วจะออกด่างเหลืองนะคะ นะคะแต่ใบนี้ออกด่างขาวเนาะนี่นะคะ มีสองต้นในกระถางนะคะพิจารณาตามหน้าไม้เนาะ นี่นะคะปูแบ่งให้ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะกระถางที่หนึ่งนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางละหนึ่งร้อยบาท กระถางที่สอง นี่นะคะก็จะติดด่างมาแบบนี้นะคะ ก็มีสองต้นในกระถางนะคะสองต้นในกระถางเนาะอีกต้นนี่เหมือนจะติดกาบมานะคะ นี่นะคะ กระถางที่สองนะคะกระถางละหนึ่งร้อยบาท กระถางที่สาม นี่นะคะ ติดด่างมาแบบนี้เลยนะคะกระถางที่สามจะมีหนึ่งต้นเนาะ กระถางที่สาม นี่นะคะไม่ใช่เบบีนะคะ กระถางที่สี่ นี่นะคะติดด่างเหลืองมาอย่างนี้เนาะ นี่นะคะมีสองต้นในกระถางนะคะสองต้นในกระถาง กระถางที่สี่นะคะกระถางที่สี่ กระถางต่อไปกระถางที่ห้านะคะกระถางที่ห้า นี่นะคะ มีสองต้นในกระถางนะคะ กระถางที่ห้านะคะนี่นะคะ นี่กระถางที่ห้า ปูคัด ได้ประมาณนี้เนาะมีมาแบ่งห้ากระถางนะคะแม่ทับทิมทอง พ่อสาวนครชัยศรีกับเจ้าปอแก้วนะคะห้าต้นเนาะ ห้ากระถางกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นปู่โสมนะคะปู่โสมนะคะ ไม้ใบกลมด่างอีกหนึ่งตัวนะคะลูกเยอะมากยังไม่ได้แยกนะคะกระถางนี้ นี่นะคะกระถางนี้ก็มีดอกแล้วนะคะนี่นะคะ ปู่โสมใครยังไม่มีเก็บได้เก็บนะคะ ต้นที่จะมาแบ่งนะคะ อันนี้คือกัดสีตั้งแต่เด็กเลยนะคะ กัดสีตั้งแต่เด็กเลยนะคะ กระถางนี้ปูให้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ กระถางที่หนึ่งไซส์ประมาณนี้นะคะ กระถางที่สอง ปูก็ให้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทปู่โสมนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่นะคะ สวยมากเนาะ สำหรับวันนี้ปูก็มีไม้มาแบ่งปันประมาณนี้นะคะ ฝากลุงป้าน้าอากดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ